ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
สยบรักร้าวจั๊กจั่นควงว่าที่สามีเตรียมชุดไทยงานแต่งแล้ว ก่อนหน้านี้ทำเอาใครหลายคนเป็นห่วงเมื่อนักแสดงสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริได้โพสต์ข้อความเศร้าผ่านอินสตาแกรมรัวๆจนทำให้รุ่นพี่ในวงการบันเทิงอย่างบุ๋มปนัดดาเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานจั๊กจั่นก็เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์เธอว่าขอบคุณทุกคน ทุกกำลังใจเรื่องความรักจั๊กจั่นโอเคดีไม่ได้มีปัญหาค่ะคำคมที่จั๊กจั่นโพสต์ไปเป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆขอโทษหากทำให้เข้าใจผิดไปเรื่องอื่นๆและขอบคุณทุกความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งมาให้จันนะคะ ซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอเองก็ได้ออกมาโพสต์สยบรักร้าวยืนยันว่ายังรักกันดีกับแฟนหนุ่มโดยภาพนี้เธอได้เช็คอินที่ร้านชุดแต่งงานพร้อมแคปชั่นระบุเริ่มชุดไทยแล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยล่ะค่ะว่างานนี้ใครที่กำลังรอพรีเวดดิ้งของทั้งคู่อยู่ก็ต้องอดใจรออีกนิด เร็วๆนี้ได้ชมกันแน่นอนค่ะ